หมุนเลยลูกหมุนเลย
ไงนี่ไงนี่ไง
เนื้อไปแล้วเนื้อไปแล้วเนื้อไปแล้ว
หนูกินขนมอยู่ข้างล่างสบายใจหนูจะขึ้นไปทำไม
เนื้อไปแล้ว เนื้อไปแล้วครับ ซูมนิดนึง
มาเร็วมากินเนื้อเร็วมากินเนื้อพี่ไอเฟลเร็ว
ไหนเนาะสิงโตไปไหน โอ้โหหนุนอยู่ในถ้ำ หน้าดุอยู่นั่น
มาเร็ว
ไหนครับไหนครับ ไหวไหมลูกหมุนเร็วๆลูกมันรอกิน
อ้าว
น้องปีใหม่
แล้วปีใหม่โอ้โหปีใหม่
เด็กหน่อยเรียกจะมากินเด็กหน่อย
มันอาละวาดแล้ว
ไหนลูกไม่เห็นมันมากินเลยลูก
อิ่มเหรอ มากินเด็กหน่อย เอามันมองแล้วมากินเด็กหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ตัวเมียเหรอคะปีใหม่
โอ้โห กินเลย
เอาหมุนไปอีกนิดนึงลูก
หมุนอีกนิดนึงลูกหมุนอีกนิดนึง
ว้า
อ้าว ไม่ได้ท่าสวยเลย ไม่กินเลยลูกนางอ่ะไม่ได้ท่าสวยเลย
ลงมา
มาลูกมาเด็กๆโอ้โห สิงโตเจ้าป่าได้เนื้อไปแล้วครับ
มา
ครับ
ถ้าแกะมาตะเกียเอ็นตาสวยมาก
เหรอมันไม่ได้ท่าสวยพวกหนูทำหล่นก่อนเนี่ยมันไปนอนแล้วเห็นไหม bye bye ไป bye bye เลย
บ๊าย บาย
bye bye เดี๋ยวเราไปดูเสือต่อไปลูกไป ไปเลย ค่ะ อันนี้ลิงนะคะอันนี้ลิง
หน้ามัน
ฮะ ลิงหน้าเหมือนหนูเลยเหรอ แต่มาว่ามันหน้าเหมือนพี่นะ อาเตอร์มาแล้วลูกหนุนชะนี ชะนีนะครับหน้าเหมือนคนนี้เลย
ไม่ใช่
<laughs> หน้าเหมือนคนนี้เลย
อุ้ยมันมองของ
เดี๋ยวมันดื้อมากเลยเหมือนเดวเลย
ได้เลย
โชว์ทำไมนี่ไงนี่
ไหนลูก
มัน
ไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ นี่ไง โอ้มันมีลูกด้วยอเด
ตัวเล็ก
อเด
มัน
แล้ว
มันมีลูกด้วย
มองหนูด้วย
ก็เดิน
ฮะ
มันมองหนู
หรอมันมองหนูไหน
ยายคิดว่ามันเหมือนไอเฟลนั่นน่ะ
มันมองหนูมันจะกินขนมแล้วเนี่ย
อ้วน
ได้
เห็นไหม
มาสลับเครื่อง